สวัสดีค่ะ ชื่อณชัญญนัทสิริเพชรโชคค่ะ มาจากสาขาธุรกิจการบินมหาลัยสวนดุสิตศูนย์หัวหินค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสารถีเลิศปานนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์หัวหินค่ะ
ตำแหน่งงานเป็นพนักงานขายที่บริษัทแห่งหนึ่งค่ะ
ตำแหน่งงานเป็น ground staff ค่ะ
ความพร้อมในวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ วันนี้ก็คือพร้อมมากเลยเพราะว่าเตรียมตัวกันตั้งแต่เที่ยงคืนเลยค่ะ
พร้อมมากค่ะ แต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วก็เดินทางจากกรุงเทพมา ค่ะอ๋อ การเรียนมหาลัยนะคะ นอกจากจะได้แบบความรู้การศึกษาจากมหาลัยยังได้เพื่อนแล้วก็มิตรภาพดีๆจากมหาลัยค่ะ
ถ้าเป็นส่วนของมหาลัยสวนดุสิตหัวหินน่าจะเป็นความอดทนค่ะ
ความประทับใจเหรอคะก็ได้อาจารย์ดีๆค่ะ
ส่วนตัวน่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนมากกว่าค่ะ ถ้าแบบเจอเพื่อนดีๆอย่างนี้ก็สามารถทำให้เราเรียนจบได้ค่ะ
ความภาคภูมิใจเหรอคะก็คงจะเป็นแบบ ได้จบมาแบบ พร้อมเพื่อนอย่างภาคภูมิใจอะค่ะ
เป็นมหาลัยที่ดีแล้วกันค่ะ เพราะว่ามหาลัยจะใส่ใจดูแลนักศึกษาทุกคนเลยค่ะ
ค่ะก็ชื่อชมพู่นะคะมาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะอยู่ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะสาขาวิชาธุรกิจการโรงแรมนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ชื่อมิวนะคะมาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะแล้วก็สาขาวิชาธุรกิจการโรงแรมค่ะ
ค่ะชื่อโอลีฟนะคะมาจากคณะศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะแล้วก็สาขาวิชาธุรกิจการโรงแรมค่ะ
ตำแหน่งงานปัจจุบันนะคะตอนนี้ก็เป็น บัญชีค่ะอยู่ที่โรงแรมแถวราชประสงค์ค่ะ
ตำแหน่งงานปัจจุบันนะคะตอนนี้เป็น butler ที่ Executive Lounge ค่ะโรงแรม JW Marriott Hotel Bangkok ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะก็ตอนนี้เป็น F&B Agent ค่ะอยู่ที่หัวหิน Marriott ค่ะ
ความพร้อมในวันนี้นะคะก็ มาจากกรุงเทพนะคะก็เมื่อวานก็มาจองห้องนอนแถวแถวนี้นะคะก็ตื่นตั้งแต่ตี 3:30ค่ะมาแต่งหน้าทำผมก็ช่วยๆกันค่ะวันนี้ช่วยกันทำผม3คน ค่ะ ตลอดการเรียนมหาลัยก็ ตรงสายเลยค่ะคือเรียนมา4ปีก็ฝึกงาน4ปีค่ะฝึกจบ ที่ฝึกงานโรงแรมค่ะฝึกจบก็ทำงานโรงแรมเลยค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่เรียนใช่ไหมคะก็ในกลุ่มจะมีเพื่อน10คนค่ะแล้วก็จะช่วยๆกัน support ในเรื่องของการทำงานมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าไม่เหงาดีเวลาไปไหนก็มีเพื่อนไปด้วยตลอดค่ะก็ไม่เหงารู้สึกเป็นภาพนี้ประทับใจขอบคุณค่ะ
จริงๆ ถ้าเล่าถึงความภาคภูมิใจก็คงจะเป็นเกี่ยวกับการโรงแรมค่ะคือเขาดังในเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็สวนดุสิตก็คือ เป็นที่รู้จักของ คนทั่วโลกค่ะแล้วก็แถวแถวสวนดุสิตก็คือ มีความแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็คือมีชื่อเสียง
มี ใช่มีชื่อเสียงใช่ก็คือเหมือนแบบใครพูดถึงการโรงแรมของสวนดุสิตทุกคนก็จะรู้เลยว่าดีแน่นอนค่ะ
บัณฑิตมาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะคณะ
สาขานิติศาสตร์
ก็ตอนนี้ก็ดูโดยรวมก็ดูครึกครื้นดีค่ะ
ก็เป็นคนตั้งใจเรียนแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่น่ารักค่ะ